ยกย่อง เบิร์ด ธงไชย เป็นศิลปินแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอแสดงความยินดีกับ เบิร์ด ธงไชย แม็กอินไตย์ได้รับเลือกเป็นศิลปินแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หลังคณะกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาติได้แถลงข่าวประกาศผลการคัดเลือกศิลปินแห่งชาติพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งมีบุคคลที่ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติศิลปินแห่งชาติจำนวน สิบสอง คน โดยทาง เบิร์ด ธงไชยได้เปิดใจหลังจากได้รับการคัดเลือกเป็นศิลปินแห่งชาติว่าพี่เบิร์ดขอขอบคุณ สำหรับการได้รับเกียรติยกย่องเป็นศิลปินแห่งชาติพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สาขาศิลปะการแสดง ดนตรีไทยสากลขับร้อง รางวัลนี้ส่วนหนึ่งเกิดขึ้นได้เพราะแฟนเพลง ที่สนับสนุนผลงานของพี่เบิร์ดมาตลอดด้วยครับ พี่เบิร์ดขอบคุณมากๆครับ ภายหลังการประชุมคณะกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาติครั้งที่เศษสามส่วน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีนายวิษณุเครืองาม รองนายกรัฐมนตรีประธานกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาติเป็นประธานในการนี้นายอิทธิพลคุณปลื้ม รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมรองประธานกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาติได้แถลงผลการคัดเลือกศิลปินแห่งชาติพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีบุคคลที่ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ จำนวน สิบสอง รายดังนี้ สาขาทัศนศิลป์ได้แก่ หนึ่ง ศาสตราจารย์เกียรติคุณพิษณุสุภนิมิต ภาพพิง สอง นายเจตกำจรพรหมโยธี สถาปัตยกรรมผังเมือง สาม นายดิเรกสิทธิการ งานสลักดุลเครื่องเงินและโลหะ สี่ นายฤกษ์ฤทธิ์แก้ววิเชียร สถาปัตยกรรมภายในและมัณฑนศิลป์ สาขาวรรณศิลป์ได้แก่ หนึ่ง ศาสตราจารย์เกริกยุนพันธ์ สอง นายบุญเตือนศรีวรพจน์ สาขาศิลปะการแสดงได้แก่ หนึ่ง นางนพรัตน์สุภาการหวังในธรรม ละครรำ สอง นายสมชายทัพพร ดนตรีไทยขับร้อง สาม นางราตรีศรีวิไลบงสิทธิพร หมอลำประยุกต์ สี่ นายธงชัยแม็กอินไต ดนตรีไทยสากลขับร้อง ห้า นายสมเถาสุจริตกุล ดนตรีสากลประพันธ์เพลงร่วมสมัย หก นายประดิษฐ์ประสาททอง ละครร่วมสมัย